มาเลยเออ
ถุงเงินถุงเงิน
อ่านี่นี่นี่ อ้าวกระโดด เร็ว ตกเบ็ดตกเบ็ด
เอาขึ้นสูงๆ
กระโดด
เออเอากระโดดเออ
หนึ่งสอง เอาไหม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 ปล่อยก่อนปล่อยก่อน ปล่อยก่อนลูก เอออ่า อ่ากระโดดหนึ่งสอง
มันมันเมื่อยแล้วฮะซาวโพโพแล้วฮะ
หนึ่งสอง
เอาค้างไว้อยู่ซิเอาสูงกว่านี้เอออยู่ไว้สิเออมันจะกระโดดเองเออ ต้องเอาลงมันจะกระโดดเองเออ
เออ
เมื่อยแล้วเด้อ
เอาดินเอาเอาทรายถม
เอาเลย
เมื่อยบ่ถุงเงิน
เมื่อยนอนเกือกทรายแล้ว
โอ้ลืมกระดก
<laughs> ลืมกระดกแล้วติ
แตะแตะคลายคลายคลายลูกคลาย ปล่อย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  เอาไหมเอาไหม
เอาขึ้นสูงๆลงว่ากระโดดเองเออ เอาค้างไว้แล้วค้างไว้เออเออ
กระโดดฝึกอ่ากำลังฝึก
กำลังฝึกติ
อ้าว
คนเมื่อยแล้วเด้ผู้นอน
กระโดด
เอาอีกขึ้น
นอนซ้ายแล้วพุ่น
เออ เอาไหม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  ขึ้นไป เอาขึ้นไป หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
เอาขึ้นสูงๆมันจะกระโดดเออค้างไว้ อ่ามันจะกระโดดฮะ
ผู้ใดผู้ใดเมื่อยแล้วผู้ใด เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
เอาเอาเอา อีกรอบอีกรอบ โอ้ยังไม่ถึงกระโดดยังไม่ถึงเลย
วนโพด
อ้วนหลายเนาะเมื่อยแล้วหันเศร้าโพโพแล้ว ถุงเงินเอ้ย
เอาเหรียญให้เพื่อนมัน
ถุงเงินเอ้ย
พอ
ถุงเงินถุงเงิน
พักผ่อน
พักผ่อนได้ถุงเงิน เอานอน
นอนหาดินถม
ถมเจ้าของเอาถมเจ้าของ
เอาทรายถมมัน เหลือแต่หัว
หือ ขึ้นบ่ฮะ
วัดหนูแล้วบัดนี้
เอาขวดเอาขวดทำงานขนาดโอ๊ย สะใส่เขาคนบาดนี้
นอนเย็น
สะให้คนใส่คนเลย พุ่นนะพุ่นนะ
จะถ่ายคุยถ่ายออกมา <laughs>
โอ้ย ช่วงนี้บ่ได้ไปไสกักตัวอยู่แต่ในบ้าน บ่มีหยังแล้วบ่มีหยังถ่ายล่ะควายก็บ่ได้ไปถ่ายตลาดก็ปิดหลายบ่อนแล้วได้
ไม่ถ่ายเอามาถุงเงิน
ถ่ายเอาถุงเงินบัดนี้ เด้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  เอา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 มายังบัดนี้มายังบัดนี้ เอา มีเสียงละ
กำลังหัดพูด
กำลังหัดพูดติ
อืม
เอา ยังเว้าบ่เป็นบ่
ยังยัง
กำลังเห่า
กำลังเฮา
กำลังเริ่มหัดหัดเห่า
กำลังหัดติ
เอากระโดด อีก ขึ้นมาขึ้นมา
เมื่อยแล้วอ้วนเลย
ขึ้นมาเร็ว นี่นี่ กระโดดกระโดดกระโดด
อ้าวอ้าว
พอแล้วพอแล้วเออ
<laughs>
พอแล้วเจ็บ ไม่ไม่เล่นไม่เล่น
แหนคนได้บัดนี้ติแหนคนได้บัดนี้
เออ
เอาลงทรายดูฮะ
เอออ่ะ
เอานอนลงนอน
นอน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 
นอนดู ถุงเงินนอนดูถุงเงิน
นอนนอน นอนนอนนอน
ถุงเงินนอนดู
อันนี้กัดมือ
พอแล้วพอแล้วไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่น
ขี้ดื้อขนาดนั้นขี้ดื้อ
ต้องใส่ผ้า
ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ
เอาฝึกให้มันจับ
ดื้อขนาดถุงเงินถุงเงิน
เราต้องผ่าพัดมือกระโดด
ถุงเงิน ผู้เด ถุงเงินเอาเอาไปเต้ผู้เด
พอแล้วพอแล้ว
เอามีเสียงแล้วเหรอ เอาคำรามคำราม เอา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  คำรามดู คำรามดูถุงเงิน พร้อมสิมีเสียงติแต่ก่อนบ่เห่าบ่เป็นติกำลังสิเห่ากำลังสิเริ่มหัดเห่าบ่ ถุงเงิน ถุงทองพุ่นน่ะตาสแลนมาแล้วโห ตาสแลนมาโห โอ้เอามาหยังฟังหยัง ฟังหยังบัดนี้ หึ
อ่าสิบหกพอมาหนึ่ง
เห็นเขาเจ้าประกาศฟังบ่ได้ ปานเพิ่นรู้เรื่อง รู้เรื่องอยู่บ่ หื ถุงเงิน โอ้ยสบายน่ะสบายปานหมาติ บ่ได้เอ็นหน้าก็ได้กินข้าวเนาะ สบายปานหมาผู้ได้นอน เกือกทรายเซ้ยผู้เอา รับเบิ่งดู รับให้เบิ่งเบิ่งดู สบายปานหมาติ บ่ถุงเงิน นอนทรายมันก็เย็นแหละเนาะ เอา สิเหงานอนแล้วบ่ฮะ เอา สิเหงานอนแล้วติ
ใส่หลายเดี๋ยวหลาย
อันนี้
หื
แม่ส่งหลายว่า
บัวหลาย
กินใส่มันก็ล้น
โอ้ย
ใช่แล้วเขาตักออกไปเรื่อยๆใส่เติมไปเรื่อยๆผสม
ดูดิ เบิ่งท่านอน
เพื่ออะไรหน่อย
สว่างปานหมา สบายปานหมาพุ่นล่ะเบิ่งในท่านอน เอาข้างกายทรายอยู่
บัวหลาย น้ำมันนี่
อากาศข้างในบ่หนาวปานใด บ่เย็น
ก็ดีสำ
พอดีเนาะ ลมพัดมาพอดีเย็นนะยามมื้อแลงก็ดี
นอนห้องแอร์
ยามมื้อเช้าก็พอดีเลย ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าองศา
พอดีสำนอนห้องแอร์ติ สบายบ่ ถุงเงิน คักหลาย เอาเอาเอาผู้ดี อืม อืม สบายเกิน
อุ่นเข่าอยู่นี่เด้อเปล่า
สบายเกิน
เอ้าอยู่เฮือนมันคือบัวแดงเฮานี่อันนี้คือแดง
ผู้ดี
มันแดงเห็นไหนเนี่ย
อยู่นี่แดงกว่าบ่
มันแดงในหัว
แดงในหัวหวดแดง
เดี๋ยวมึงกินเดี๋ยวของอีเบะเอามาถึงเฮือนคือบัวแดงเฮานี่
นั่งเบิ่งขนาดผม สิเย็นคักหลายติบ่ไปไสเลย
ตักอยู่บ่ย้ายหดล่ะ
ถุงเงิน บ่ได้เหงานอนบ่ บ่ได้เหงานอนบ่ถุงเงิน คนไทยพี่แล้วเหงานอน ได้ยินเสียงหยังบ่ได้บ่ เดียวคัก สงสัยนะไปขี่สงสัยนะ เห็นหยังบ่ได้สงสัยเหลียว ดูดิ โอ้โห เออเอานอนนอนเบิ่ง สบายขนาด สบายเหลือเกิน
เอาไว้นี่ก็ได้
เบิ่งเบิ่งมันเบิ่งหาสังเกตนะคนไปมา แนมอยู่ หาหมูเนาะทำงานเฮาบ่ได้กินข้าว หมาบ่ได้ทำงานได้กินข้าว นอนสว่างอยู่
ตัวนี้
นั่งเบิ่งเจ้าของเฮ็ดงานอยู่
บอกใส่ตัวนี้
เจ้าของเฮ็ดงานหมาก็นอนเบิ่ง
ที่เมื่อ <laughs> เอเอารถ
สบายอยู่
บ่ายสี่แล้วเมื่อหนึ่งเขา เอากล้วยน้ำปี เมื่อเอาถังน้ำ
กายสายเซ้ย
จะไปเสียหยานเสียดินออกลง
ถุงเงิน ถุงเงิน
เทคานหมดเลย
อ้าวถุงเงินหูหนวกแล้ว ไม่ได้ยินแล้ว ถุงเงิน
ไม่ได้เหลือหนึ่ง
เดี๋ยวบ่ไปยัง
อ้าว
เอาที่เอาก็ได้บ่ยากดอก
มาบดิ่ง
พอเอ็ดไป
แดดไล่ล่ะ
อันนั้นก็โยนที่พุ่น
เป็นไรแดดไล่ บ่ย้ายบ่
เล็ก
หึ
ไว้ให้เราเอามือมัน
บ่ย้ายบ่ เอาไปไปสันไปไปเดินทาง โอ้ย้ายบ่อน รับบ่บาดนี้
ยับมันเบิ่งการ์ตูน
สบายปานหมา พูดน่ะโอ้ยรับอีหลีบัดนี้ท่าสว่างเลยบัดนี้
สบายปานหมาติ
อืมสบายปานหมา รับแล้วรับแล้ว มาเบิ่งรถหมามันรับแล้ว
แต่ อันนี้บ่ได้ลงเลยแค่ที่
เดี๋ยวเบิ่งพระพนี้ทำงานวันนี้เจ้าของเอาขาเอาข้างกายซาอยู่วันนี้ย่างอันไปอยู่ร่มอยู่หันรับแล้วบัดนี้
รับแล้วมันไปบ่เป็นเนาะมันอิ่ม
เออ อิ่มเกินติ อิ่มหลาย
ก็ไปกินยาของเจ้าของ
อย่าหักโหม
รับแล้วรับแล้ว รับเลยมื่นตาอยู่หันหันดีหันโอ้ทำท่ารับเนาะ ยังบ่รับ ถ้ารับแล้วก็สิได้อันไปได้บัดนี้ฮะ สิได้เมื่อหนีป้าได้บัดนี้คันรับฮะ เอารับแล้ว นอนซะ พักผ่อนซะ กินอิ่มแล้วก็นอนซะ โอเค สบายปานหมาเลยผมดิ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า
โอเลนทรายมัน
ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า
หมาห้าวแพง
ทุกคน
คิด